มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบเจอกันในเพจแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ด้านสายฝอ วิธีหาคู่ครองชาวต่างชาติใน EP เก้า วันนี้ใช้หัวข้อว่าในที่สุดก็เจอคู่แท้ ทำไมถึงใช้หัวข้อนี้คะเพื่อน ตลอดระยะเวลาที่น้าน้อยเข้าไปในเว็บไซต์ ใน หนึ่งถึงสาม ปีแรกก็คือเข้าเว็บบาดูใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า ส่วนใหญ่ในในเว็บบาดูก็จะมีฝรั่งกลุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็กลุ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือนักต้มตุ๋นแล้วก็ผู้ชายฝรั่งที่หาคู่ครองชั่วคราว แต่น้าน้อยมาเจอกับสามีก็คือในเว็บอันที่สองก็คือไทยเฟรนลี่นะคะ ย่างปีที่สี่เข้าสู่ปีที่ห้าในที่สุดก็ได้เจอคู่แท้ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าปีที่สี่ปีที่สี่ตลอดระยะเวลาปีที่สี่เนี่ยมีมาให้เลือกทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะคะในในในช่วง สองถึงสาม อ่าในช่วงสามปีแรกเนี่ยน้าน้อยน้าน้อยเจาะจงเจาะจงคุยอยู่แบบแค่คนแค่คนเดียว ก็เลยทำให้เราแบบเสียเวลาไงคะเพื่อนเพราะเราคนที่เราคุยเนี่ยมันไม่ใช่หนุ่มที่จะ ต้องการหาหญิงไทยมาเป็นภรรยาหรือว่าเป็นแฟนถาวรแต่เราไปเจอในกลุ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ เขา หาแฟนเป็นแฟนชั่วคราว ดีแต่ว่าคือน้าน้อยน่ะยังไม่ได้แบบพบเจอตัวเขาเป็นๆก็มีแต่ผ่านการพูดคุยทางออนไลน์ทำไมเราถึงทราบทราบเพราะว่าเอ่อเขาเขาไปคบคนอื่นแบบซ้อนกันอย่างนี้แต่เราอ่ะมันอ่อนต่อโลกไงคะเพราะเรายังยังยังไม่เข้าใจวิธีการที่จะเข้ามาหาคู่ในเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องเป็นการแบบพูดคุยเหมือนหว่านแห นะคะเพราะว่าน้องๆหลายคนที่เขาประสบประสบความสำเร็จแล้วเขาได้แต่งงานกับฝรั่งแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเจ๊เขาเรียกน้อยว่าเจ๊ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเจ๊เจ๊จะมานั่งคุยคนเดียวไม่ได้นะเพราะในโลกของเว็บไซต์อ่ะมันไม่มีใครมานั่งซื่อสัตย์เหมือนเราหรอก ฝรั่งคนอื่นเขาก็คุยกับผู้หญิงหลายคนเหมือนกันก็คุยเป็นตัวเลือกคุยเป็นตัวช้อยแต่ตอนนั้นน้อยอ่ะยังอ่อนต่อโลกแล้วก็ทำใจไม่ได้ไงคะเราบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำใจไม่ได้เราขอคุยคนเดียวผลปรากฏมันก็เลยทำให้เราเสียเวลา พอปีที่สี่พอปีที่สี่เราเข้ามาในไทยเฟรนลี่ เราก็ปรับจูนทัศนคติของเราและเราถึงได้เข้าใจว่าเราไม่ได้ผิดอะไรเพราะเรายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับใครยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆยังไม่ได้ออกเดทกับใครเพราะฉะนั้นการที่เราจะคุย สามคนสี่คนในคราวเดียวกันทางเว็บไซต์นี่ไม่ได้ถือเป็นเรื่องของการผิดกติกาแต่อย่างใดนะจ๊ะเพื่อนๆสาวๆทั่วโลกหรือสาวเอเชียหรือแม้กระทั่งสาวไทย แม้กระทั่งคนทุกวันนี้กำลังติดต่อกับแฟนฝรั่งอยู่เขาก็ทำแบบนี้คือเขาก็คุยกับหลายๆคนแต่เราอ่ะคือน้าน้อยน่ะถือใจซื่อและเรียกว่าแบบเราโง่เอง คือไปซื่อสัตย์อะคบคุยคนเดียวคุยคนเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้พอเราเริ่มเริ่มฉลาดเริ่มหูตาสว่าง เราก็ไม่ปิดกั้นตัวเอง อันนี้ไทยเฟรนลี่นี่ก็จะมีอ่าฝรั่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอยู่ในไทยเฟรนลี่นี่เยอะกว่าในบาดู คือบาดูนะคือเราไม่เจออาจจะมีฝรั่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่มองหาหญิงไทยเป็นคู่แท้ แต่เราอ่ะไม่เจอเพื่อนๆนึกออกไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เลยได้มาเจอคุณโมนี่ในอ่าในไทยเฟรนลี่ แล้วปีปีนั้นน่ะก็มีมี choice เข้ามาแบบพร้อมกันคือสาม choice นะคะทำไมถึงเรียกว่าสาม choice คือเข้ามาในระยะที่ไล่เลี่ยกัน เริ่มแรกก็คือเป็นเป็นชาวฝรั่งเศสก่อนนะคะ อายุเขาประมาณเอ่อประมาณหก หกสิบสองนะคะ รูปร่างสูงสันทัดหน้าตาดีทีเดียวนะคะ แล้วก็คนนี้เขาทำงานเป็นนักนักแต่งหนังสือรางวัลโนเบลของฝรั่งเศสนะคะ เข้ามาพูดคุยก่อนแล้วก็เปิดวิดีโอตัวเป็นๆคุยกันอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ไปท่องเที่ยวไปออยู่ออสเตรเลียเดือนหนึ่งอยู่นิวซีแลนด์เดือนหนึ่งแล้วก็ย้ายไปเมืองเมลเบิร์นเมืองนั่นเมืองนี่เมืองซิดนีย์อะไรเงี้ยย้ายไปเจอไปเมืองละหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเพราะเขาสามารถที่จะทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ได้พร้อมกับเป็นการท่องเที่ยวไปในตัว เสร็จแล้วเราเองเนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเป็นภรรยาฝรั่งเนี่ย วัตถุประสงค์นอกเหนืออยากจะได้ชีวิตที่มั่นคงแล้วอย่างที่สองก็คืออยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศโดยที่เราไม่ต้องชำระ เงินในกระเป๋าเราแบบนี้ถ้าเราได้แต่งงานกับกับฝรั่งเขาก็จะ support เราแล้วก็พาเราไปท่องเที่ยวได้อันนี้คือวัตถุประสงค์อย่างที่สองนะคะทีนี้เขาก็เลยถามบอกว่า ชอบจะมาอยู่ต่างประเทศไหมไปเที่ยวต่างประเทศเมืองนั้นเมืองนี้ประเทศนั้นประเทศนี้เหมือนเขาไหมนะเราบอกว่าชอบนะคะบอกว่าชอบแต่บังเอิญการสนทนาเนี่ยมันสื่อสารกันไม่ค่อยจะเข้าใจเพราะเพราะเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษ ส่วนเราก็ไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเวลาการสื่อสารกันเขาก็เลยใช้ Google แปลภาษา ทีนี้บางครั้งบางทีการสื่อสารน่ะพอมันมันมันสื่อสารกันแบบว่าบางทีไอ้ Google แปลมันก็แปลไม่ตรงไงคะเพื่อนคะ ความหมายเราเนี่ยต้องการให้เป็นอย่างนี้แต่เขาแปลไปเป็นอย่างนั้นมันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดการสื่อสารกันไม่เข้าใจ เลยก็เลยพลัดพรากหรือไม่ได้หรือไม่ได้ต่อเนื่องกันพูดอย่างนี้ ปะคุยอยู่ประมาณสองเดือนแล้วคนนี้เขาก็ตั้งใจมากเลยนะคะอยากจะบินมาดูตัวชอบน้อยมากอยากจะบินมาดูตัวแล้วก็ถ้าถูกใจก็คือเขาอ่ะอยากจะชวนเราไปอยู่ประเทศเขาอยู่ประเทศฝรั่งเศสไปซื้อบ้านบนเกาะเขาพูดอย่างนี้คนนี้เป็นนักเขียนรางวัลโนเบลนะเพื่อนนะ อ่าก็มีความมั่นคงทางการเงินพอสมควรแต่น้าน้อยน่ะติดที่ว่าน้าน้อยไม่อยากไปต่างประเทศเพราะเราก็เริ่มอายุเข้าหลักห้าแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นเราก็ไม่อยากจะไปไหนแล้วก็อยากอยู่ประเทศไทยอืมเสร็จแล้วก็มา choice ที่สองก็เป็นหนุ่มเยอรมันคนนี้เป็นทนายความอันนี้มาในเวลาที่ไล่ๆกันนี่หมายถึงว่า น้าน้อยพูดถึงกลุ่มฝรั่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราไม่พูดถึงกลุ่มห้าสิบกลุ่มสี่สิบห้าแล้วเราเราพูดกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งใจจะเข้ามาหาคู่ครองจริงๆอ่าหนุ่มฝรั่งเศสคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยการสื่อสารมาเลยไม่ประติดประต่อนะน้าน้อยก็เสียดายเหมือนกันทีนี้มา choice ที่สองนี่คือเป็นอ่าทนายความเป็นทนายความเป็นเยอรมัน อันนี้ก็คุยกันสุภาพพูดภาษาไทยได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบเมืองไทยมากนะคะ เคยมาฝึกงานตอนสมัยเรียนมหาลัย แล้วเขาก็ประทับใจประเทศไทย หัดพูดภาษาไทยเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี เขามีความหวังหวังมีความฝันไว้ว่าวันหนึ่งพอเขาเกษียณนะเขาจะมาอยู่เมืองไทย แล้วเขาก็ได้เข้ามาเจอน้าน้อย ก็พูดคุยก็ก็ถูกชะตา แต่เงื่อนไขของเขาก็คืออีกสองปี หมายความว่าน้าน้อยย้อนหลังไปตรงตรงห้าหกปีตรงนั้นนะ หมายถึงว่าอีกสองปีเขาถึงจะมาอยู่ประเทศไทย ระหว่างนี้เขาก็จะติดต่อพูดคุยสื่อสารกับเราไปอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราเองเนี่ยเรามันเรามันไปเสียเวลาอยู่บาดูมาสามปีแล้วใช่ไหมมาเข้าไทยเฟรนลี่ปีที่สี่ย่างเข้าปีที่ห้าเราถึงจะมาเจอชายหนุ่มสามคนตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าเราเสียเวลาอยู่ในเว็บไซต์มาสี่ปีย่างเข้าปีที่ห้าแล้วถ้าเราเลือก choice ที่สองที่เป็นหนุ่มเยอรมันที่เป็นทนายความนั่นหมายความว่าเราจะต้องรอไปอีกสองปีเพื่อน มันก็แก่ไปเรื่อยไหมจ๊ะ <laughs> นึกออกไหมเออมันก็แก่ไปเรื่อยทีนี้ถามว่าถามว่าเขามีความผิดไหมเขาไม่ได้ผิดแต่เราก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเรารอไม่ได้ไงอีกสองปีระหว่างสองปีเกิดเขาไปเจอไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเราก็ไม่รู้จะมีการเปลี่ยนใจไหมนะอ่าเราก็เลยบอกเขาว่าก็ เราอาจจะไม่ได้สะดวกรอเราก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคะแต่คนนี้น่ะ วันวันหนึ่งในวันหนึ่งหลังจากนั้นประมาณหลายเดือนนะเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาโดยที่ไม่บอกเราแล้วก็บินมาดูตัวเราแต่ช้าไป เพราะว่าพอหลังจากเขาคือเอ่อเขาเรียกอะไรอะฝรั่งเศสมาช่วงมาช่วงเดือนมกรากุมภามาคุยกับเราใช่ไหมคะแล้วเยอรมันมาคุยช่วงมีนาเมษา พอน้าน้อยน้าน้อยไม่โอเคที่ว่าเยอรมันให้น้าน้อยรอสองปีใช่ไหมน้าน้อยก็เลยพักพักคนที่สองไว้ก่อนจังหวะนั้นก็มีคุณโมนี่หนุ่มอิสราเอลคนเนี้ยที่น้าน้อยแต่งงานกับเขาเนี่ยเข้ามาช่วงประมาณปลายปลายเมษามาคุยกับเราคือหลังจากที่เราคุยฝรั่งเศสคุยเยอรมันไปแล้วก็เหมือนเดิมน้าน้อยก็จะสไตล์คุยทีละคนเราคุยภาพเดียว สามสี่ คนเราคุยไม่เป็นอันนี้มันเป็นสไตล์เราใช่ไหมคะคุณลุงโมนี่มาก็เออพูดคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วน้าน้อยทำไมถึงเลือกคุณโมนี่เหตุผลที่เลือกเพราะคุณโมนี่เนี่ยย้ายมาอยู่เมืองไทยห้าปีก่อนที่จะมาเจอเราแล้วก็เขามีกิจการมีธุรกิจที่ที่สมุยอ่า choice นี้ก็เลยเป็น choice ที่น่าสนใจแล้วแล้วแล้วเขาก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินทุกสิ่งอย่างสามารถที่ support ดูแลเราได้อะไรต่างๆนานาก็ผ่านการพูดคุยกันอยู่สามเดือนสี่เดือนนะคะทางโทรศัพท์แล้วก็วิดีโอคอลถึงได้ตัดสินใจนัดแนะมาเจอตัวกัน อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรามาว่ากันใน อี พี สิบก็หมายความว่าเราก็เนี่ยนัดเจอคนนี้แล้วนะยอมนะ สี่ปีย่างเข้าปีที่ห้านี่จะได้เจอตัวเป็นๆเนี่ยของฝรั่งเนี่ยคนแรกก็คือคุณโมนี่นะคะน้าน้อยน้าน้อยก็อิดออดอยู่นานนะกว่าจะเจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบใช้เวลาหลายปีแล้วคนนี้เออเราดูสิมีความสนใจแล้วเพราะเขามีกิจการอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เขาพำนักอยู่ที่ประเทศไทยมา สี่ห้า ปีแล้วคนนี้น่าจะรู้วัฒนธรรมไทยดีเราน่าจะเลือกใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้มันน่าจะง่ายอันนี้คือการตัดสินใจที่สำคัญงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ อี พี สิบ เพราะว่าเวลามันจะครบสิบนาทีแล้วเพื่อนๆจ๋ายังคุยไม่ถึงไหนเลยโหสนุกมากมันมากเลยเร่งแบบ speed มากเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี สิบ นะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ